สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานเจ้าตัว nuphy Air 75 ตัวนี้ ซึ่งเป็น Mechanical Keyboard ที่เป็นเจ้าตัว Low Profile
ใช่ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่สำหรับตัว Low Profile เพราะว่าเอาจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยฮิตขนาดนั้น
ใช่
ใช่ แต่ถ้าถามว่าเหมาะกับใครเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกัน
ใช่ครับ
เอาสเปคเบื้องต้นก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว NuPhy 75 Air นะครับ ก็เป็น Mechanical Keyboard คือพื้นฐานของ Mechanical Keyboard แทบจะได้หมดเลย ไร้สายบลูทูธเป็น wireless ก็ได้นะครับ 2.4 GHz แล้วก็สวิตช์ของมันเนี่ย
ใช่
ก็สามารถปรับได้เป็น Hot Swap
ใช่ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีทั้งเจ้าตัวเป็น
ใช่
choice นะ คือมีทั้ง red ทั้ง
ใช่ Blue Brown
blue brown เนอะแล้วก็เจ้าตัว
ใช่
switch ตัวเนี้ยตัว keycap
อืม
มีให้เลือก choice ทั้งเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ใช่ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก
ใช่ ที่สำคัญนอกจากนั้นที่ผมชอบคือตัวเนี้ย คือส่วนตัวแล้วผมใช้เจ้าตัว Keychron อยู่
อืม
อันเนี้ยนำเข้าโดยบริษัทเดียวกันคือ Silicon Studio
อ่า
ตัวเนี้ยสามารถสลับเจ้าตัว device ได้ทั้งหมด 3 device ผมมี
ใช่
iPad เครื่องหนึ่งผมมี MacBook เครื่องหนึ่งแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งอาจจะไว้ใช้กับลักษณะที่เป็น Smart TV ก็สามารถใช้งานนะครับกับเจ้าตัวคีย์บอร์ด
อ่า ใช่
nuphy Air 75 ตัวนี้ได้
ใช่ ซึ่งผมว่ามันตอบโจทย์กับความที่ว่าเป็นแอร์เบาบาง
ใช่ครับ
แล้วก็พอสลับ device ได้เนี่ย การทำงานทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกมากขึ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวของเจ้าตัว NuPhy 75 กันก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ
คือตามสเปคเขาบอกด้านขอบตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้มันจะเป็นอลูมิเนียม ซึ่งสัมผัสเนี่ยมันก็คล้ายๆอลูมิเนียมแหละ คือแต่ว่าสำหรับความหนาหรือความอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะตีบางไปหน่อยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยด้านหลังทั้งหมดตรงนี้เป็นพลาสติก นี่ก็จะเห็นทะลุแผง PCB ข้างหลังได้นะครับ ส่วนพวก จุดอีกจุดหนึ่งที่ต้องเป็นจุดสังเกตเลยก็คือตรง keycap นะครับถ้าพูดให้ง่ายเข้าใจเลยก็คือมันเป็น
ครับ
keycap แบบไฟไม่ทะลุคือ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันจะมีเจ้าตัว backlight ด้วยบางคนอาจจะไม่เห็น
ใช่ ซึ่งถ้าเดี๋ยวผมถ่าย insert ให้ดู มันจะมีไฟจริงๆครับ แต่ว่าโอเคไฟมันไม่ได้ทะลุ keycap ออกมาทำให้ความสว่างหรือความแบบจี๊ดจ๊าดอ่ะมันจะไม่ได้ขนาดนั้น
ครับ
ซึ่งถามว่ามีคนชอบไหมก็มี เพราะว่าบางคนเขาอยากได้ไฟแต่ก็ไม่ได้อยากแบบฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นนะครับ
ให้มันใช่
พอมีเป็นสีสัน ซึ่งอันนี้ก็ต้องพิจารณากันไว้ด้วยนะครับส่วนการใช้งานอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะให้สังเกตด้านหลังเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยว insert ให้ดูง่ายๆ คือปุ่มสวิตช์ซึ่งผมคิดว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างใช้ง่าย คือเลือกได้เลยว่าจะใช้เป็น PC Windows หรือ Mac นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิด ปุ่ม wireless หรือว่าเสียบสายนะครับ อันนี้ก็คือสะดวกในการใช้งานมากๆใช่
สามารถปรับได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆหรอก
คือถามว่าบางรุ่นเนี่ยที่เขาทำมาบางคนก็อาจจะต้องไปกดฟังก์ชันนู่นนี่นั่นเพื่อสลับโหมด
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างดูดี
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ mention ถึงของเจ้าตัว nuphy Air 75 คือตัวเนี้ยเป็นคีย์บอร์ดลักษณะที่เป็น 75% 75% มันคืออะไรครับ
ก็ถ้าเอาง่ายๆนะครับ ก็คือการที่ไม่มีnumpad อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็พวกปุ่มฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะถูกชิดเข้ามาทั้งหมดนะครับ ซึ่ง 75% เนี่ยถามว่ามีคนใช้ไหม ผมว่าคนใช้น่าจะค่อนข้างเยอะ
เอางี้ต้องบอกว่าอันเนี้ยถ้าเทียบ Keychron จะเหมือนเจ้าตัว Keychron K2
ใช่ใช่ทรงเดียวกัน
แล้วก็จะคล้ายๆลักษณะของโน้ตบุ๊กประมาณ 70% ทั้งหมด มันจะเป็น layout ประมาณนี้เลย
ใช่ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย คนที่จะใช้คีย์บอร์ดอันนี้เนี่ย ส่วนมากผมคิดว่าน่าจะคุ้นชินในการใช้อยู่แล้ว
อาจจะมาจากโน้ตบุ๊กแล้วก็ออกมาอยากได้คีย์บอร์ดที่มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นเสียงที่เพราะขึ้น
ใช่ ใช่ พกพาได้สัมผัสที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยอันนี้ขอแชร์ก่อนเหตุผลที่เรามีตัวนี้ คือตอนแรกเจ้าของใช้เจ้าตัว Keychron แต่เป็นเจ้าตัว Q1 ทีนี้เขาจะไปอยู่ญี่ปุ่น 15 วันเขาก็เลยซื้อตัวเนี้ยเพื่อที่จะพกพาไปญี่ปุ่น
ใช่ ซึ่งถามว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นประเด็นไหมสำหรับผมมันเป็นประเด็นมาก คือคนที่ซื้อ Mechanical Keyboard มาแล้วทำงานอยู่กับที่เนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหาหรอกคุณซื้อรุ่นไหนได้เลยจัดไปแต่การที่คุณต้องพกพาออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย
ใช่
ผมว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มาก ด้วยความที่เป็นแอร์คือน้ำหนักอะประมาณ 500 กรัมผมเคยเช็คแล้วบวกลบนิดหน่อย
ครับ
ก็ถือว่าเอาไปพก เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวนี้มันจะมีขายเป็นเคส อันนี้ไว้ใช้คู่กับ iPad ได้
ใช่
ซึ่งถ้าพกอันนี้ไปกับ iPad รวมกันก็โลนิดๆ ผมมองว่าโอ้สบายใช่
ก็โอเคอยู่นะ
พกไปทำงานร้านกาแฟหรืออะไร หรือคนที่ใช้เอาไปทำงานที่บริษัทก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันสำหรับเจ้าตัวนี้
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันมีคือตัวเนี้ยด้านหลังใช่ไหมครับมันจะมีที่บอกว่าสามารถใช้กับ Mac แล้วก็ Windows ได้ตัวเนี้ยจะมีเจ้าตัว Keycap ในการเปลี่ยนด้วยว่าเฮ้ยคุณใช้
ใช่
Mac หรือใช้ Windows นั่นเอง
ก็ตามความคุ้นเคยคุ้นชินไม่ต้องไปนั่งจินตนาการเอาเอง ใช่
แล้วก็การเชื่อมต่อตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อได้ผ่านเจ้าตัว Bluetooth 5.0
ใช่ แล้วก็มี USB dongle เป็น 2.4 GHz
ซึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้เจ้าตัวนี้มาประมาณ 2-3 วันแล้ว เจ้าตัว wireless ค่อนข้างจะโอเค แบตเตอรี่เท่าที่ผมใช้ก็ค่อนข้างจะทนเพราะผมใช้มา 2 วัน แบตตอนเนี้ยมันยังอยู่เลย 80% ก็คือยังคุยกันอยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ คือเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้ดูอีกทีนึงชัดๆแล้วกันนะครับ คือด้านข้างของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ไฟ อันนี้เนี่ยทำได้หลายอย่าง
ครับ
เช็คสถานะแบตเตอรี่เอ่ยเพื่อความสวยงามเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งเช็คอยู่ว่าคุณใช้เป็น Windows หรือ Mac อันนี้ก็ทำได้หมดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาดีไซน์ออกมาดีตรงที่เขาฉีกออกไปด้านข้าง คือบางคีย์บอร์ดบางรุ่นเนี่ยอาจจะต้องไปดูว่ามันกระพริบที่ F1 F2 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยพอมีด้านข้างเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็ดูไม่ได้แตกต่างหรือแบบฉีกแบบไม่ได้ตามรูปแบบอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมาดูก็คือสวิตช์ที่เป็น hot swap เนี่ยโอเคแหละถ้าคุณจะเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องหาสวิตช์ที่มันเป็นตัว low profile
ครับ
เดี๋ยวเรา insert สวิตช์ให้ดูว่าที่จริงในกล่องนี้เขาก็แถมมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสวิตช์ที่มันจะต้องเป็น low profile เนี่ยมันก็จะหายากนิดนึงในท้องตลาด
นั้นเอางี้เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีอะไรในกล่องบ้าง แล้วก็การทำงานมันมีฟังก์ชันอะไรที่เราสามารถทำงานนะครับ กับเจ้าตัว nuphy air 75 ตัวนี้ได้บ้างไปดูกันครับ
ครับ ก็เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองแกะกล่องเจ้าตัว NuPhy Air 75 กันนะครับ ถือว่าเป็นกล่องที่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยมากๆ แล้วก็ด้านหลังนี่ detail ต่างๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ จะอยู่ด้านนี้นะครับ เป็น Wireless Mechanical Keyboard นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในของเจ้าตัวกล่องนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ดีนะครับว่ามีสติกเกอร์ มีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็นี่พระเอกของเรานะครับ คีย์บอร์ด ห่อมาอย่างดีนะครับ นี่ เอาจริงๆผมว่างานประกอบอะไรพวกนี้คุณภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี่ความจริงมันจะมีแผ่นกันรอยแปะอยู่แต่ว่าพวกผมดึงออกกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ด้านหลังก็นี่ครับยางกันลื่น 4 จุดนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาภายในกล่องอีกนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ มีอันนี้ก็เป็นสวิตช์ไว้ให้ลองเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเป็น hot swap นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆแล้วก็มี USB dongle นะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นขีดๆตรงนี้นะครับ มันคือจุกเอาไว้เปลี่ยนกับยางกันลื่นเมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูนะ ถือว่าให้สำรองมาดี ผมว่าให้สำรองมาโอเคนะ เพราะว่าเป็นจุกยางกันลื่นที่ค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไปนานๆผมไม่รู้ว่าจะมีอาการแบบสึกหรือว่าขาดหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นให้สำรองมาถือว่าคิดไว้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็มี keycap สำหรับเปลี่ยนไว้เป็น Windows หรือ Mac นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น Layout แบบ Mac อยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น keycap สำหรับ Windows นะครับ แล้วก็สายชาร์จ เป็นสายถักนะครับ คุณภาพโอเคเลย แล้วก็เป็นตัวที่ดึง keycap กับที่ดึงสวิตช์นะครับ อันนี้ก็แถมมาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ดูแปลกๆในกล่องนี้นะ ก็คือเจ้าตัว 2 อันนี้ครับ มันคือตัวปรับระดับสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ อย่างที่บอกว่าด้านหลังเนี่ยมันมีแค่จุกยางกันลื่นใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแม่เหล็กใช้งานง่ายนะครับ แปะไปที่ด้านหลังแบบนี้ ปุ๊บเป็นตัวปรับระดับ 1 ขั้น และสีสวยด้วยนะ นี่เท่านี้ก็จะได้ความสูงที่เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าออกแบบมาโอเคเลยนะ รูปร่างหน้าตา สวยงามมากๆครับ คราวนี้เรามาดูด้านบนนะครับ อันนี้เป็นด้านบนคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้เป็นฝั่งที่คุณจะสามารถสับสวิตช์ได้ว่าจะเป็น Windows หรือเป็น Mac นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ตั้งว่าจะเป็น Wireless หรือ Dongle นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะ คือออกแบบมาง่ายนะครับ รู้เรื่องแล้วก็สีสวิตช์สวยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรูเสียบ Type C นะ เป็นรูเสียบ Type C นะครับ อันนี้ก็ออกแบบมาดูดีเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีสายแบบสาย cable coil นะ อันนี้ก็เสียบง่ายนะ ไม่ได้อยู่ด้านข้าง อยู่ตรงข้างบนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ถ้าจะสลับ device อย่างผมจะ ต่อบลูทูธไว้ 2 เครื่อง แล้วก็ USB dongle อีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่ม Command หรือว่าถ้าเป็น Windows เนี่ย ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็สลับได้เลยนะครับ 1 2 3 4 นะครับ อันที่ 4 เนี่ยจะเป็น USB dongle นะครับ อันที่ 1 ก็เป็นบลูทูธ1อันที่ 2 ก็เป็นบลูทูธ2อันที่ 3 ก็เป็นบลูทูธ3นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสลับใช้งาน device ค่อนข้างจะสะดวกเลยนะครับ คราวนี้มาดูการตั้งค่าไฟกันบ้างนะครับ การตั้งค่าไฟหลักๆ เลยมีอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือปุ่ม FN ตรงนี้นะครับ กับปุ่มลูกศรตรงนี้นะ ก็ปรับความสว่างปรับสีปรับโหมดได้ตามสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะ ก็คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูระบบไฟเต็มๆนะ ขออนุญาตปิดไฟเพื่อให้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ปุ่มฟังก์ชันนะครับ บวกกับลูกศรขึ้นลง อันนี้คือปรับระดับไฟ 1 2 3 4อันนี้คือมืดสนิทนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะจะอยู่ไฟทางด้านข้างอย่างเดียวนะครับ4 step นะครับสำหรับไฟความสว่างนะครับ กดฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเพิ่มไฟ อันนี้คือ 4 อันนะครับ แล้วก็ไปทางซ้ายทางขวาก็คือเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนลูกเล่น อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบไฟที่มันจี๊ดจ๊าดเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะ มันไม่ได้ลอดออกมาเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็คราวนี้จะมาดูวิธีการเช็คสถานะแบตเตอรี่กันต่อเนื่องเลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นปุ่ม FN กับปุ่มนี้นะครับ ก็เป็นปีกกา ผมเอาง่ายๆว่าปีกกาทางด้านขวาแล้วกันนะ กด 1 ครั้งจะแสดงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟสีเขียวก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมากกว่า 80% นะครับ ถ้าจะกดยกเลิกก็กดปุ่มข้างๆ อันนี้จะกลับมาเป็นไฟปกตินะครับ ซึ่งดูใช้งานง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสีส้มเนี่ยก็คือแบตเตอรี่จะอยู่ระหว่าง 20-80% นะครับ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็คือแบตเตอรี่น้อยกว่า 20% นะครับ แล้วก็อีก 3 โหมดนะครับที่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเริ่มจากอันที่ 7 ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือปุ่ม Cap Screen นะครับ ก็กดตามที่คู่มือบอกมาได้เลยนะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Sleep Mode นะครับ อันนี้ก็อาจจะไว้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เวลาออกใช้งานข้างนอกนะครับ สุดท้ายก็คือการรีเซ็ตการตั้งค่าจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็เผื่อใครอยากจะปรับไปปรับมาแล้วเริ่มมั่วนะครับ ก็กดคืนค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัวคีย์บอร์ด NuPhy 75 Air นะครับ
ถ้าถามนะครับว่าเจ้าตัว NuPhy Air 75 ตัวนี้เหมาะกับใคร ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่อาจจะมาจากลักษณะที่เป็นโน้ตบุ๊กเพราะว่า Layout มันค่อนข้างจะเหมือนกัน
ใช่
หรือคนที่ใช้พวก low profile หรือว่าคนที่ใช้พวกคีย์บอร์ดธรรมดา พวก Logitech หรือถ้าฝั่ง Mac ก็จะเป็นเจ้าตัว
อะไรพวกนี้
Magic Keyboard ก็จะมีความบางแต่อันนั้นโอเค แต่สิ่งที่คุณต้องการเพิ่มนะครับ ก็คือคุณภาพ feeling แบบ Mechanical อาจจะมีเสียงดังเพิ่มนิดนึง หรือว่าแบบเฮ้ยมันดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น มีดูสีสันมากยิ่งขึ้น มีการปรับแต่งมากยิ่งขึ้น อันนั้นก็จะค่อนข้างจะเหมาะนะครับสำหรับคนที่จะซื้อเจ้าตัวนี้
ใช่
ราคาตัวแน่อยู่ที่ 4,390 บาท ถ้านับในกลุ่ม Mechanical Keyboard ตัวนี้ก็ไม่ใช่คีย์บอร์ดที่แพงอะไร
ผมว่ากลางๆเอาเป็นตัวเริ่มต้นเลยก็ได้นะสำหรับผมอะ
ใช้คำว่ามาตรฐานนะกัน ใช่ครับ
ก็ สำหรับผมเนี่ยจุดเด่นสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องสีสัน คือถามว่าสีสันพาสเทลเนี่ยมันแจ้นไหมผมว่ามันก็แจ้นแต่พอมันอยู่กับทุกอย่างดูใส่ลงไป ผมกลับรู้สึกว่าสมมติคุณเอาไปวางบนโต๊ะที่คุณจัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบโดดเด่นขึ้นมาไม่ได้ดูแบบจืดชืดอะไรขนาดนั้น
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าดีไซน์ออกมาดีมาก keycap ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Enter สีส้ม Space Bar สีเหลืองอะไรพวกนี้ผมว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างจะดี
ครับ คือมันไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดแต่มันคืออุปกรณ์ตกแต่งห้องของคุณได้ด้วย
ใช่ ซึ่งถ้าจะแบ่งเป็นประเภทอีกเนี่ย ผมคิดว่าถ้าจะตอบง่ายๆ คือถ้าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยผมเหมาะหรือไม่เหมาะ
ครับ
เอาง่ายๆว่า 1 คุณพกพาข้างนอกตัวนี้เหมาะ
ครับ
คุณทำงานแบบย้ายไปย้ายมาหลาย device อันนี้เหมาะ
อืม
หรือว่าบางคนที่ไม่ต้องการที่จะอะไรอะคีย์บอร์ดที่มันหนาๆ เพราะว่าถ้าคุณไปใช้
เออ
Mechanical Keyboard ทั่วไปอะ
เพราะบางทีมันอาจจะเมื่อย
ผมรู้สึกว่าอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย
ครับ
ถ้าพกออกไปทำงานโอเค แต่ถ้าสำหรับผมถ้าจะเอาไว้เล่นเกมหรืออะไรพวกนี้ด้วยความที่ว่า feeling มันบางๆเบาๆมันอาจจะไม่ได้มันขนาดนั้น
อ่า ใช่เหมาะสำหรับคนทำงานเอกสารอะไรพวกเนี้ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ
ใช่ ใช่ครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ด้วยราคาที่ประมาณ 4,000 กลาง
4,390 ไม่รวมอุปกรณ์เสริม
ๆผมว่าอันนี้ก็โอเค แต่ว่าถ้าจะฟังก์ชันครบจริงๆ ผมว่าเคสก็น่าสนใจ
เอ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนรอของอยู่
อผมว่าใช้กับ iPad ใช่ครับ
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือด้านหลังอะผมรู้สึกว่ามันสวยอะเอาจริงๆ
อ่า
คีย์บอร์ดของผมเองเนี่ย ด้านหลังมันยังไม่ได้ออกแบบมาดูพรีเมียมขนาดนี้
คือจะบอกว่าข้างหน้ามันรอดไม่ได้ไอ้สีสวิตช์อะสีแต่ข้างหลังมันรอดได้ถ้าส่องดีๆนะ
ใช่ คือใช่สองมือมันจะพอเห็นหน่อย
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ
ก็รวมๆแล้วก็ใครอยากหาคีย์บอร์ดที่เป็นเจ้าตัว low profile ในราคาที่ใช้คำว่าปกติของ Mechanical นะกัน อาจจะปรับแต่งได้นิดหน่อย ไม่ต้องการคีย์บอร์ดที่สูงมาก ตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะ
ใช่ครับ
นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว nuphy air 75 สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ
ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ
ได้ วันนี้คงไปก็ละ
ประมาณนี้โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม
ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ